ในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้มีการแข่งขันหนึ่งจากทาง NASA ที่ชื่อว่า Deep Space Food Challenge เป็นการแข่งขันที่ทุกๆทีมจากทั่วโลกเนี่ยจะต้องส่งไอเดียเกี่ยวกับการผลิตอาหารสำหรับนักบินอวกาศ 4 คนเป็นเวลา 3 ปีขณะที่ปฏิบัติภารกิจในอวกาศเนี่ยครับ โดยที่ระบบนี้เนี่ยจะต้อง sustain ตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องส่งอาหารจากทางโลกเข้ามาเลย พี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมจากประเทศไทยเนี่ยครับที่ได้ส่งไอเดียนี้ไปทาง NASA นะครับและติด 1 ใน 10 ทีมสุดท้าย ซึ่งระบบที่ทางทีมของพี่เนี่ยเสนอไปเนี่ยครับก็จะเป็นการใช้สารอาหารจากหนอนด้วง ซึ่งหนอนด้วงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโปรตีนสูง รวมไปถึงคาร์โบไฮเดรตและไขมัน และสารอาหารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมากเพียงพอเนี่ยครับต่อการดำรงชีวิตของนักบินอวกาศ เราก็จะเอาตัวหนอนด้วงพวกนี้เนี่ยมาผ่านเครื่อง 3D printer ส่วนของเสียต่างๆที่เกิดขึ้นจากในระบบนี้เนี่ยแล้วก็จะมาผ่านการบำบัด และนำมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ ซึ่งต้นไม้พวกนี้เนี่ยครับก็จะกลับมาเป็นอาหารให้กับตัวหนอนด้วงอีกที เราก็จะเห็นว่าระบบนี้ครับก็จะมีการทำงานพร้อมกัน และก็วนกันเป็นลูป จะเห็นได้ว่าองค์ความรู้ที่เกิดขึ้น จะต้องใช้องค์ความรู้หลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น biology physics chemistry math หรือแม้กระทั่ง computer science นะครับ สิ่งที่พี่กำลังจะบอกเราก็คือว่าตอนที่เราเรียนอยู่ตอนนี้เราไม่ได้เรียนเพื่อที่จะเอาไปสอบทำคะแนนเพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่เราเรียนเพื่อต่อยอดความรู้ของเรา เพื่อนำไปสร้าง innovation หรือนำไปสู่การเกิด impact ต่างๆ ให้กับโลกใบนี้ได้นะครับ